F ครับ นะครับ
มีมาอีกสักตัวไหมครับ
F ครับ ที่ถือติดป้าย F ครับ รุ่นนี้มีเท่าไหร่กี่ตัวนะ
18 ครับ
18 หรือ 12 คนอ่ะ
เอา เขาเจ้าบอกว่า 18
เปิดไมค์ เจ้าหน้าที่จากปศุสัตว์ว่าฟันแท้ว่าซั่น ป้ายให้เพิ่นผิดที่นั่น
ยับเข้ามา มันบ่มีตัวใดเข้ามาแล้วนะครับ อย่าให้กรรมการ
ไปแต่มันเป็นทั้งสี่ตัวเลย จุ่มมันก็เลยมองกันว่า ไปแล้วก็เลยบ่กล้าเข้ามาคือกัน
ข่อยละเมื่อยใจ
เดี๋ยวแม่นแล้วเจ้าจัดให้เราอยู่แล้วก็อยู่แล้วตัวมันนิ่งเลยกันแล้วว่า
อัน พี่สาว พี่สาวผม พี่จุงมาพี่ จุงมาพี่ จุงมาใกล้ๆ ทีนี้นะครับ ดูเล็บ ดูกระดูกแข้งขา ดูอ่าง ดูท้าย ดูคอ ดูหลังนะครับ ควายตัวเมียที่ดีเนี่ย หลังต้องแข็ง หลังต้องตรงนะครับ ถ้าแอ่นตอนนี้แล้วนะครับ ถ้าแอ่นตอนนี้แล้ว เขาอุ้มท้องมายิ่งจะแอ่นลงอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เลือกซื้อตัวที่หลังมันแข็งนะครับ ตัวเมียนะ เมื่อเขาตั้งท้องเขาจะได้ เขารับน้ำหนักท้องได้นะครับ สันหลังเขาจะไม่แอ่นลงนะครับ ต่อแถวเลยครับ ท่านคณะกรรมการกำลังดูด้านข้างนะครับ ดูเหลี่ยมตัวนะครับ ดูด้านข้างต้องดูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ พี่น้อง ดูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ดูสันหลังเป็นแนวตรงนะครับ ครับผม